ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์คนสร้างถนนนะครับ คลิปนี้ก็ มาดู การทำงาน foundation นะครับ เป็นช่วงการทำงานฟาว หรืองานชั้นดินเดิมนะครับ แต่ก็ทำการสเปรย์น้ำนะครับผมช่วงนี้หน้าแล้งแล้ว ฝนทิ้งช่วงตั้งแต่ ปลายเดือนตุลามานะครับ นี่ก็ปาเข้าไปสองสามเดือนสามเดือนแล้ว นะ สามเดือนแล้วครับแห้งสนิทเลยนะครับดิน ก็ต้องทำการสเปรย์น้ำนะครับ อันนี้ก็จะบ่มหลายรอบหน่อยนะครับ บ่มหลายรอบแล้วก็ ให้น้ำมันซึม ลงด้านล่างก็จะได้ทำการ mix ทีเดียวเลยนะครับ ส่วนน้ำมันจะ ส่วนวัสดุถ้ามันแห้ง เราก็จะเรียกรถน้ำเข้าเป็นจังหวะเป็นช่วงไปนะครับ จะไม่ได้ฮะ จะไม่ได้แบบสเปรย์แล้ว mix แล้วสเปรย์ mix ตามทุกรอบนะครับเพราะนั้นมันเกะกะกันนะครับเพราะว่างานมันแคบด้วย อันนี้ก็จะอาศัยว่าบ่มน้ำเอาเลยครับบ่มน้ำแล้วก็จะ mix ทีเดียวเลยนะครับ เร็วดีคล่องดีไม่เกะกะกันครับ อันนี้ก็รดน้ำสเปรย์น้ำได้ หลายๆรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการลง สเวนดีไฟก่อนนะครับ เพื่อดูว่าน้ำมันซึมลงลึกแค่ไหนนะครับ ถ้ามันยังแห้งเราก็จะให้รดน้ำสเปรย์น้ำ สักรอบสองรอบนะครับแล้วแต่ ว่าเราจะดูว่าแห้งแค่ไหนครับ โอ้แห้งแห้งเยอะอยู่ แล้ว ลากมาอีก โอ้โห ค่อนข้างจะแห้งมากเลยนะครับ เดี๋ยวลง Scantify หนึ่งรอบเราก็จะให้รถน้ำสเปรย์ ให้ฉ่ำๆครับแล้วก็จะได้ลง Scantify ครั้งหนึ่งเพื่อดูว่ามันแห้งหรือมันเปียกหรือยังนะครับ พอเราลง Scantify สเปรย์น้ำลง Scantify สเปรย์น้ำจนเราคิดว่าเออ มันน่าจะได้แหละด้วยความรู้สึกของเรานะ เราก็จะทำการ mix ทีเดียวเลยนะครับ เป็นช่วงขยายเลนนะครับ เออ เออ ตกท่อแล้ว อืม ก้อนหินนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่จุดละคันนะครับรถเกรด จุดละคันจุดละคันเป็นงานเก็บนะครับ จะไม่คึกคักเหมือนตอนเปิดงานใหม่ๆนะครับ โอ้แห้งสนิทเลยครับ <laughs> ฝนทิ้งช่วงสามเดือนแล้วเนาะจนไม่เหลืออะไรนะครับ แห้งโคโล อืม อันนี้ก็ลง Scandified สองรอบแล้วนะครับ เนื้องานนะครับก็ยัง ไม่เปียกเท่าไหร่นะครับคงต้องได้ ดึง mix ไปด้วยแล้วก็สเปรย์น้ำไปด้วยนะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มความชื้นขึ้นมาเยอะอยู่ครับเพราะว่าเรา ให้รดน้ำเขาสเปรย์ครั้งแรกเนี่ยหลายเที่ยวอยู่ แล้วเราก็ ลง Scandified แล้วก็สเปรย์น้ำตามอีกเรื่อยๆเพื่อเวลาเราดึง mix เนี่ยมันจะได้ เข้ากันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ความชื้นมันจะได้เร็วนะครับแต่ถ้าเราดึง mix สเปรย์น้ำ mix สเปรย์น้ำเนี่ย เราอาจจะต้องดึง mix กลับไปกลับมาหลายรอบนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะ โดนแค่ช่วงที่เราแผ่ไปครับส่วนไอ้ที่กองดินมันไหลออกไปเนี่ย มันก็ยังเป็นกองใหญ่อยู่นะครับมันจะไม่ค่อยเปียกน้ำดีเท่าไหร่นะครับ ครับอันนี้ก็สเปรย์น้ำอีกแล้วครับสเปรย์น้ำแล้วก็ลง Scandified นั่นแหละ เรื่อยๆ จนเราคิดว่าเออมันน่าจะ ดึง mix ได้นะครับ ถ้ามันแห้งก็ค่อย เรียกรถน้ำเข้าตามเรื่อยๆอีกนะครับ รถน้ำจริงๆหัวสเปรย์มันสเปรย์ได้ใหญ่นะครับแต่เรามีเทคนิคในการปรับตั้งวาล์วก็คือเราจะเปิดน้ำล่อเข้าถังประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็ดีละเพื่อให้น้ำมันตกลงเฉพาะจุดที่เราต้องการให้มันโดนน้ำนะครับ ถ้าเราปิดวาล์ววนทั้งหมดเนี่ยน้ำก็จะสเปรย์ใหญ่ น้ำมันก็จะเสีย น้ำโดยเปล่าประโยชน์นะครับมันใหญ่เกินนะเวลาเรา mix เนี่ย ด้านข้างเนี่ยแฉะหมดแล้วครับ เปลืองน้ำด้วย ด้านข้างก็เละด้วยนะครับแต่นี่เราเปิดวาล์วน้ำล่อเข้าถังครึ่งหนึ่ง เป็นเทคนิคนะครับผม นี่ก็ลง Scandified อีกนั่นแหละเรื่อยๆครับพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วก็สเปรย์น้ำซ้ำอีกนะครับ แล้วก็เกียร์สองนะครับผม นี่ก็ เพใบมีดรูด สักรอบหนึ่งนะครับ ให้มัน เข้ากันมากขึ้นให้มันมุ่นอุ้ยปุ้ย <laughs> ทำยังไงก็ได้ให้ น้ำมันเปียก วัสดุเราเปียกทั่วๆกันนะครับ อาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้แล้วแต่วิธีการแต่ละ ท่านแต่ละอาจารย์นะแต่อันนี้คือ ผมก็เกรดไปเกรดมาลงซีนทรายไปมาไปมาจนมัน ความชื้นมัน ทั่วๆกันใกล้เคียงค่อยๆดึงมิกนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ เอามาแบ่งปันประสบการณ์กันครับไม่ว่ากันครับ ลงสเกนดีไฟอีกนะครับ ถ้าเราขยันลงมันก็ เวลา mix มันก็จะเข้ากันง่ายขึ้นนะครับ งานรถเกรดก็อยู่ที่ความขยันและก็ความอดทนล้วนๆนะครับ ทีนี้ก็ทำการดึง mix เลยนะครับโอ้โห ฝุ่นตลบอบอวนนะครับอืม แสดงว่า ยังแห้งอยู่นะครับ คงต้อง mix ดึงแล้วก็เรียกรถน้ำ สเปรย์ตามด้วยนะครับเนี่ยขนาดใช้น้ำไปเยอะแล้วนะครับนี่แห้งสนิทเลยครับ หน้าแล้งหน้าหนาวฝนทิ้งช่วงสามเดือนแล้วนะครับ ขนาดยังไม่ใช่ช่วงสงกรานต์นะเนี่ย อันนี้ก็คงต้องสเปรย์น้ำตามทุกรอบนะครับ ว่ายังแห้งสนิทเลย อันนี้เราจะ mix สองรอบนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะให้รถน้ำก็วิ่งตามทุกรอบก่อน จนเราดึงวัสดุจาก ด้านในออกมานะครับ จนหมดแล้วก็ให้เขาสเปรย์น้ำรองพื้นแล้วก็จะดึง mix เข้าไปด้านในคืนนะครับ งานดินทรายจริงๆเราไม่ต้อง mix จนได้ความชื้นดีก็ได้ครับให้แต่มันมีความชื้นนำนะครับ เวลาเรา mix ปูเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ใช้น้ำจนได้ความชื้นพอดีเลยเนี่ย มันจะช้านะครับงานมันจะช้ากว่าจะ mix เสร็จใช้น้ำหลายถังนะครับ ผมเคยใช้เทคนิคนี่แหละ mix น้ำแค่พอประมาณนะครับคือให้ดินมันมีความชื้นนั่นแหละแต่ไม่ถึงกับ ชื้นมากทีนี้พอเราปูเนี่ยเราไม่ต้องสับนะครับ บดเทอะไรเรียบร้อยก็ พอเราบด รอบชั้นสุดท้ายเนี่ย ก็บ่มน้ำเลยนะครับ ทีนี้ในดินเนี่ยมันมีความชื้นอยู่นิดหนึ่งมันจะดึงน้ำลงไปเองนะครับ แต่ก็ไม่เละนะครับ มันก็จะมีความชื้นในตัวของมัน ทีนี้เวลาเราเช็คหน้ามันจะเนียนแข็งดีนะครับ ดีกว่าตอนเราปูแบบ เปียกๆหมาดๆนะครับ เมื่อกี้ก็สเปรย์น้ำรองพื้นแล้วนะครับ ทำการดึงมิกเข้ากลับคืนนะครับ อันนี้เรายังดูไม่ออกว่ามัน วัสดุมันได้ความชื้นดีหรือยังเดี๋ยวเราต้องมิกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้มันยังมีฝุ่นมีอะไรอยู่เพราะว่ามันยังไม่เข้ากันดีนะครับ
แล้วก็ดูตรงนั้นรากไม้มันเยอะสะอาด
อันนี้ก็พื้นเดินมันจะแห้งนะก็ต้อง รดน้ำสเปรย์นำเพื่อที่จะขูด วัสดุทั้งหมดมิดเข้าหากันนะครับ อันนี้เราผมก็ทำการสเปรย์น้ำเลยนะครับแล้วก็จะดึงปูเลย จะไม่ได้ลงสเกนดีไฟนะครับ ถ้าว่ามันอยู่ไหมมันติดมันก็ติดนะครับ จะใช้แค่บางโอกาสบางจังหวะแค่นั้นนะครับ ถนอม อะไรไว้ครับ ไว้ลงสเกนดีไฟตอน อย่างอื่นดีกว่านะครับผม แล้วก็ดึงปูได้ระยะหนึ่งแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปดีนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดติดตามกับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้เก๋เกรดเดอร์ลาท่านผู้ชมแล้วครับผมสวัสดีครับ